จูเลียส นายพร้อมหรือยัง เอาไป ฉันพร้อมมาตั้งนานแล้วทุกคน Black Magician โอ้โห ตายสิเป็นไงโหดไหม ถ้าของจูเลียสแน่นๆนี่เปี้ยงเดียวเลยครับ รู้เรื่องเลยนะตะกี้โนเอล5ดาวด้วยนะครับร้าน Elastic Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา 8 ปี รับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทย ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Black Clover M นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Beta PVP อีกแล้วนะ โอ้โห เกมนี้มันเป็นอะไรที่แบบอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยน beta ทีอะโคตรไวเลยอะ คือสายฟรีสายเติมน้อยปั้นตัวละครแบบหัวหมุนเลยนะตอนนี้หมีก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวขอพูดถึงตัวละสี่ตัวละครที่
How about a thank you for bailing you out again?
หมีลง ใน PVP Beta นี้นะครับ ก็คือ1โนเอลนะ 2ก็คือแน่นอนจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสโนวาโคโนแน่นอนนะครับโนเอลกับจูเลียสมีจะใส่ของเซตเดียวกัน คือเพื่อนๆเน้น M Attack เยอะๆครับ แล้วก็เน้น cri rate ให้ 70-80% ขึ้นไปเลยยิ่งดีครับ แล้วก็อย่าลืมค่า cri damage ด้วยนะ ค่า cri damage เวลาติด cri เนี่ย มันก็จะแรงครับ เป็น damage critical นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆ cri rate เกิน 80% ขึ้นไปเนี่ย เพื่อนๆก็ค่อยมาเปลี่ยนเซตอันนี้ออกครับ เนี่ย เซตเพิ่มอัตรา critical เนี่ยเป็น damage critical เวลาใช้ ultimate นะครับ แต่ถ้าเกิดค่า cri เพื่อนๆแค่ 20-30% ก็แนะนำให้ใส่เซตตามหมีไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ติด cri นะครับ แล้วก็ตัวจูเลียสหมีใช้แค่2ดาวเองนะ ใช้แค่2ดาวก็เล่นได้นะ ไม่จำเป็นต้อง5นะ หมีก็บอกแล้วอะ เอาแค่นี้ครับ ส่วนโนเอลใส่ของเหมือนจูเลียสอันนี้ขอไม่เปิดนะ แต่ของมาทำ2ชุดอีกเซตหนึ่งอ่ะ หมียังทำไม่เสร็จนะครับ ก็เอาเซตที่ดีสุดให้ใส่ให้จูเลียสไปก่อนนะครับ ต่อไปตัวที่3กับตัวที่4นี่ปั้นง่ายๆเลยก็คือแน่นอนครับพี่ฟินเราลูกพี่ฟินเรานี่เองนะ ใส่4 speed บวก4อันครับ แล้วก็ใส่ speed 2นะ บางทีโดน debuff ขึ้นมาก็อาจจะได้เปิดก่อนนะครับ และแน่นอนวันทอสนะครับ ทุกงานเลยครับหมีจะใส่เซตเดียวกับฟินแลนด์แต่ตอนนี้มันมีตัวละครที่มาปราบนะ ตัวละครที่มาปราบจูเลียสจะบอกว่าฮาดีหรือเปล่าเดี๋ยวหมีขออนุญาต แปะให้ดูแต่ว่าหมีไม่มี list ไงไม่งั้นเดี๋ยวหมีจะ test ให้ อันนี้คือคนในบอร์ดเขาเอามาลงเลยครับ ซึ่งหมีไปดูมันก็ทำได้จริงนะ ตัวละครที่ปราบ จูเลียสโคโนก็คือใครครับ นี่พี่ลิสสุดหล่อนี่เองนะ แต่คือ หมีจะพูดว่าไงเดียคือตัวลิสมันจะบอกว่าปราบก็มันก็ไม่ใช่อ่ะ มันแค่มีอมตะครับ เดี๋ยวหมีแปะให้ดูนะ ทีมที่เขาใช้ปราบอ่ะเขาจะไม่ลงแทงในทีมครับ แล้วก็มันเป็นทีมที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เราต้องไปบุกเขา เราต้องไปบุกเขา ถ้าเกิดเราเจอจูเลียสเนี่ย เราเข้าไปตีเขาเนี่ย ให้เขาฆ่าตัวละครในปาร์ตี้เราให้หมดแล้วเหลือลิสตัวสุดท้ายครับ แล้วลิสมันก็ติดอมตะ1ตาใช่ไหม พอลิสติดอมตะ1ตาเนี่ย มันจะเกิด bug วน loop ครับ แบบยูกิเลยนะ เหมือนตอนสู้โอชิริสอะจั่วการ์ดแบบไม่มีวันสิ้นสุดอะเพื่อนๆเคยดูไหม ตัวโจเลียสเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้ก็เพิ่งเห็นก็ฮาดีนะ แกจะ ultimate ใส่ใช่ไหมแล้วพอ ultimate ใส่เนี่ยแกจะได้ turn แล้วทีเนี้ยตัวแกเวลายิงคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะลด speed ฝั่งตรงข้ามแล้วบวก speed แก มันก็เลยเกิดทำให้เกิดผลวน loop ขึ้นมาครับก็คือตัวจูเลียสจะอัดรัวๆเลยไม่มีหยุด แต่เนื่องจากว่ามันไม่ผ่าน turn ไงตัวของลิสมันก็ไม่ตาย มันก็เลยเป็นไปตามภาพเนี่ยครับแล้วถามบอกว่าเอาอีกฝั่งหนึ่งแพ้ได้ไง ถ้าเกิดสมมติ turn ผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมี buff โจมตีครับ debuff โจมตี มันจะทำให้เลือดเราลดไปเรื่อยๆ จนอีกฝั่งหนึ่งแพ้ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ฮาดีนะลิสสามารถปราบ โคโน่ได้นะ ปราบจูเลียสได้ แต่ว่าอันนี้มันคือใช้ในทีมตั้งรับไงถูกไหม ถ้าเกิดสมมุติเราไปตีเองนะ ถ้าเราเล่นเองยังไงก็คงไอลิสมันก็เราก็ฆ่าลิสก่อนมันก็จบแล้วปะวะ ถูกไหมครับ ก็ประมาณนี้นะ เผื่อเพื่อนๆใครอยากจะใช้ก็ไปลองดูในบอร์ดได้มีคนลงอยู่นะครับหมีก็ดู <laughs> มันก็ฮาดีว่ะ แต่หมีไม่มีลิสถ้าเกิดหมีมีลิสหมีจะ test ให้พอดีไม่มีนะครับ เพราะว่าตอนแรกหมีไม่ตั้งใจจะเปิดลิสนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาต PVP ให้ดูเลยครับ วันนี้มัน re-rank พอดีนะเราต้องตีใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวโอ้โหเจอจูเลียสโคโน่พอดีอ้าวเขาไม่ใช้ว่ะ ลุยครับ เหมือนคือหมีจะบอกว่าเบต้า speed 2เนี่ยแล้วก็จูเลียสแล้วก็บวกโนเอลหมีคิดว่าน่าจะเป็นเบต้าที่ใช้อีกยาวเลยครับว่าจะเปลี่ยนเบต้าเนี่ยหมีมั่นใจเลยนะน่าจะเป็นในช่วงแอสตามืดเข้าแอสตามืดเข้าเนี่ยจะเปลี่ยนแต่ตอนนี้ยังนะ เพื่อนๆปั้นเนี่ย4ตัวนี้ใช้ยาวได้เลยเท่าที่หมีมองนะถ้าไม่เลยผิดพลาด วาโทสทำไงเอ้ยเฮียโนเอล5ดาวนี่หว่ากู speed ปุ๊บกูก็ตายดิ งั้นก็เดี๋ยวจูเลียสต้องออกลงเลยครับเดี๋ยวให้จูเลียสจักรพรรดิเวทมนต์คือการเล่นเนี่ยหมีจะให้จูเลียสเนี่ยบุก จูเลียสบุกแล้วก็ ไอเนี้ยครับอะไรนะโนเอลจะสร้างเกาะให้คนในปาร์ตี้ เจอเวทแห่งกาลเวลาหน่อยยะพึ่งโอ้โหเป็นไง โนเอลนมโตตายเลยแล้วถ้าเกิดสมมุติเราเห็นอีกฝั่งนึงมันเหลือแค่นี้เราไม่ต้องใส่โล่ครับเราก็ปุ้งต่อเลย มันคือ combo skill 2กับโนเอลแค่นี้ตายเลยครับแต่เกิดเพื่อนๆคน จูเลียสเข้าไปบุ้งไม่ตายใช่ไหม เพื่อนๆก็ไม่แต่ว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าอันนี้มีของ full ด้วยนะของจูเลียสอะ critical damage มีเยอะ crit rate 80คือหมีจะบอกว่าอย่าไปดูแค่ค่า M Attack ครับเพื่อนๆต้องไปดูค่า crit rate เพื่อนๆอย่าลืมนะถ้าเกิดเพื่อนๆM Attack 40,000 แต่ crit rate 20มันไม่ติด cri มันก็เบาเท่านึงหมีพูดถูกไหม เนี่ย combo มาหาการทีเดียวตายหมดนะครับบอกเลย เพื่อนๆไปใช้รับประกัน ถ้าเกิดยิ่งจูเลียส5เอ้ยโอ้โหอ่ะแต่ฝั่งคือหมีจะบอกนะเบต้าตอนนี้ควรเน้น speed ครับไม่ควรเน้นตั้งไอชามี่ไอ ตัวละครอื่นอ่ะหมีไม่แนะนำตอนนี้เขาเน้น speed ครับใครเปิดก่อนก็ชนะเลย อ่ะเดี๋ยวดูจูเลียสครับ พลังกาลเวลา มหาเมจิโครโน โอ้โหเปี้ยงเลยฮะจูเลียสมาทำไมครับเนี่ยมีถามนิดนึงมาทำไมวิงการเดียนเรดิโอซ่าคือกูก็ยังแรงอยู่เอาดิชามี่ว่าไงครับอ่ะสร้างเกาะฮิวไปลูกอ่ะเต็มที่เลย อ่ะอันนี้ตะกี้ buff จูเลียสอ่ะเราก็ buff โนเอลถึงจะเป็น M ถึงจะเป็น attack แต่ไม่เป็นไรครับ คราวนี้ buff speed ได้เลยวาทอสคุง เวลาใช้ ultimate วาทอสพยายามดูโนเอลอีกฝั่งนึงด้วยนะถ้าเกิดเขา5ดาวเขาจะสวนเราแรงนะ เอาล่ะลูกพี่จูเลียสว่าไงได้เลยเวทกาลเวลาโคโนไครซิส damage ไม่ต้องขึ้นครับเพราะหายไปแล้ว <laughs> มูตะกี้หมีจะบอกว่าอะไรนะไอ้นั่นอะอะไรนะ ชามี่ใส่เกาะ defense 170% โคโนเปี้ยงเดียวหายเลยก็โหดไหมล่ะ ทีมนี้คงมีตบทั้งหมดครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูเลย หรือว่าตอนนี้ทีมนี้มาแรงสุดแล้วเพราะว่าเราได้เปิดก่อนแน่นอนแล้วก็ จูเลียสตามถูกไหมคือสมัยก่อนน่ะไอ beta คราวที่แล้วมันอาจจะมีปัญหาคือโนเอลยิงไม่ตายหมดแต่คืออันนี้จูเลียสมาเปี้ยงก่อนแล้วโนเอลซ้ำมันจะไม่ตายยังไงมีพูดถูกไหม อ่ะ speed ก่อนเลยครับจูเลียสโคโนเอาไปเลยพี่จูเลียสสุดหล่อ อ่ะลองดูแล้วกันใครบอกว่า2ดาวจูเลียสเล่นไม่ได้ก็ลองดูหมีก่อนครับมันมีวิธี combo บอกแล้วมันไม่จำเป็น เดี๋ยวบอกนิดนึงคือจูเลียสเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีการ์ดจะดีมากอันนี้หมีไม่มีการ์ดแต่ก็บอกแล้วว่าเล่นได้ เวทมนต์ไครซิสโครโนยาคือโอ้โห 40,000 กับ 50,000 หายครับ ไอ้แท้ง2ตัวนี้น่ารำคาญมากเอาไป วิงการเดียนเรดิโอซ่าคือโอ้โห2 skill หาย beta tank ตอนนี้น่าจะละลายเลยนะเพราะว่าโดนนี่2ตัวเปิดเข้าไป ถ้าเปิดก่อน2ตัวไม่ได้สร้างเกาะก็เท่านั้นมีพูดถูกไหม เอาละเวทแห่งกาลเวลาไครซิสโคโน โอ้พี่มา <laughs> กระเด็นแบบ จริงๆมันมีวิธีสู้นะจริงๆมันมีวิธีสู้ทีมหมีเดี๋ยวหมีบอกให้ฟังนะ แต่คือเพื่อนๆต้องเปิดก่อนแล้วก็กางโล่แค่นั้นเอง โอ้โหเบต้านี้ไงที่เขากำลังพูดถึงกันอยู่อะ เอาดีไหม หมีไม่กลัวนะพูดจริงเพราะว่าหมีเปิดก่อน <laughs> หมีเปิดก่อนแล้วเราเปิดก่อนเราไม่ต้องกลัวครับเราเปี้ยงเดียวหายนะเรามีทั้ง skill หมู่ทั้งโคโน่ทั้ง จักรพรรดิเวทมนต์จูเลียนนะครับ แล้วก็โอโนเอลด้วยมึงไม่เปี้ยงนี่ก็เปี้ยงนู่นอ่ะ มันไม่มีนะมันไม่มีนะอ่ะให้จูเลียสยิงไปเลยดีกว่าไป ฝั่งนั้นยังไม่เปิดวาทอสยังไม่เปิดนะอ้าวเวทมนต์ไครซิสโคโนยา เล่นเหลือตัวเดียวเฮ้ย อันนี้เดี๋ยวมันจะเกิดวนลูปครับแต่ว่าเราเล่นเองไงทีนี้เราเล่นเองเราก็รู้ว่าเราต้องทำไงใช่ไหม วันนี้หมีก็ตีธรรมดาแค่นั้นแหละ อันนี้มันหาย turn แล้วครับเห็นไหมเราตีธรรมดาให้จบ turn ลิสแค่นั้นเองไม่งั้นเดี๋ยว ถ้าเกิดจังหวะตะกี้โคโน่หมีตีนะเรียบร้อยเลยวน loop แต่มันมีวิธีแก้เพื่อนๆไม่ต้องใส่การ์ดจูเลียสดิแค่นั้นเองมันก็จะไม่เร่ง speed ครับอย่างที่หมีทำเนี่ย พี่วิลเลียมได้ข่าวว่าพี่วิลเลียมไวมากใช่ไหมเดี๋ยวมาเจอผมหน่อย เจอเวทมนต์Black Magic เดี๋ยวมีเรียก Black Magician ดีกว่าเท่ดี อูมายูกิเลยชั่วโมงนี้นะ combo โอเชลิสเลยรู้เรื่องเลยนะอย่างนี้ ฝั่งเขาไม่มี speed นะครับงั้นก็หมีก็จะเอาจูเลียส โคโน เฮ้ยชิบหายแล้วกูประมาณเอาเหี้ยไอวิลเลียมมันเปิดไวนะสวยแล้วแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ Black Magician โอ้โหโนเอลถ้าโนเอลตายก็ชนะแล้ว Wingardium Leviosa พุ่งเรียบร้อยครับเห็นไหม ใสๆเลย ขนาดเพราะว่าพี่วิลเลียมว่าไวแล้วเห็นไหมก็ยังไม่ทันเลยนะครับพี่วิลเลียมนี่ต้องคุกเข่าขอร้องชีวิตเลยเนี่ยเดี๋ยวหมีไปทำเซต M Attack อีกเซตหนึ่งโหดก็จบแล้ว แล้วเพื่อนๆสามารถใช้เซตเนี้ยยาวไปถึงตอน beta ของแอสตาได้เลยครับเชื่อหมี แต่มันมีทางแก้ beta นี้อยู่ใช่หมีบอกไหม แต่อย่างตอนนี้อยากให้ทุกคนเล่น beta แบบนี้ก่อน โอ้โหแรงขึ้นรัวๆเลยว่ะ มีใครบ้างครับเนี่ยดูดิ คือตอนนี้ตีใครก็ชนะหมดครับเพราะว่าเขาไม่เล่น ถ้าเราจะแพ้ก็คือเขาต้อง speed 2เหมือนกันแล้วก็ใครเปิดก่อนประมาณนี้นะ ลูบี้ฟินเราโชว์ไปหน่อยดิโชว์ buff เหนือ เอาละเจอหน่อยครับ Black Magician ตาย2ครับแล้วยังไงต่อครับหนูเองค่ะ Wingardium Leviosa 50,000นี่ขนาดของโนเอล drop นะเนี่ยของโนเอล drop อ้าวตีมาก็สวนดิจ้า เอาละเวทมนต์สุดยอด Black Magician เอา หายครับไหนใครบอกว่าจูเลียต้อง5ดาว2ดาวก็โหดโถถ้า combo เป็นน่ะ แต่ถ้าโหด5ดาวได้ก็โหดกว่านี้ครับ <laughs> แต่ว่า คืออย่างที่บอกสายฟรีสายเติมน้อยจะมานั่ง5ดาวทุกตัวมันคงไม่ได้หรอกใช่ไหม ก็เป็นว่าไกด์ที่หมีทำเนี่ยทุกคนเล่นตามได้หมดประมาณนี้นะเพราะว่าหมีก็ไม่ได้อันนี้หมีเติมแค่300บาทเองนะเกมเนี้ย ไม่ได้เติมเยอะเพราะฉะนั้นทุกคนเล่นตามหมีได้แน่นอนอยู่ที่ว่าเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจแค่นั้นแหละ ฮะ โนเอล5ดาวอ่ะโหถ้าอย่างนี้ต้องเปิดก่อนเลยครับ จูเลียส นายพร้อมหรือยังเอาไป ฉันพร้อมมาตั้งนานแล้วทุกคน Black Magician โอ้โหตายสี่เป็นไงโหดไหม ถ้าของจูเลียสแน่นๆนี่เปี้ยงเดียวเลยครับรู้เรื่องเลยนะตะกี้โนเอล5ดาวด้วยนะ เดี๋ยวใครบอกว่านี่หมีตีไก่นี่โนเอล5ดาวนะเว้ยนี่โนเอล4ดาวเฮ้ยเฮียมี buff speed ด้วยว่ะอันนี้ไม่แน่เหมือนกันนะ ใครเปิดก่อนก็กินก่อนอะแค่นั้นแหละ โอ้แต่ไลอากับไอ้นี่ไม่ได้เปิดก่อนแน่นอนครับไลอามันช้า เสร็จค่ะล่ะทุกคนเอาไป เวทไคซึโคอ๋อยังนะยังโห นี่ต้องเปิดเพลงยูกิไหมตึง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  Black Magician ตาย3ครับแล้วยังไงนมโต วิงการเดียนเรดิโอซ่าโอ้โหเฮียหมีว่าโหดกว่า beta ที่แล้วดีกว่า พอมาเจอโคโน่ combo กับโนเอลนี่คือแบบสยองขวัญเลยว่ะ เนี่ยหมีมั่นใจเลย beta ที่หมีบอกเนี่ยจะเล่นอีกยาวเลยครับ เฮียโนเอล5ดาวอ่ะแล้วยังไงวะมาดิ หมีก็โนเอล5ดาวเหมือนกันแต่โนเอลมีของกลางนะของดีไปใส่กับจูเลียสหมดแล้ว เอาไป จูเลียสเอาไปจักรพรรดิเวทมนต์โชว์พลังหน่อยได้เลยรับเอาไป Black Magician โอ้โหมีโมซ่า มีโมซ่า หุย5ดาวไม่ต้องคิดเลยนี่หมีไม่มีการ์ดนะคำถามจูเลียสควรมีการ์ดไหมถ้ามีการ์ดจะเก่งกว่านี้เยอะเพราะมันจะได้ damage 10% แล้วก็ อันตอนนี้ที่มีใส่การ์ดแค่ damage 10% มันจะมี buff หยุดเวลาด้วย เร่งเวลาอีกคืออันนี้พูดจริงๆนะจูเลียสควรมีครับจูเลียสควรมีการ์ด แต่ไม่มีก็เล่นได้แบบหมีเนี่ยหมีก็ไม่มีการ์ดมันทำยังไงอะเปิดไปจะ200 roll การ์ดไม่ออกให้ทำยังไงวะ โหกลายเป็นเราแบบพอจูเลียสกับโนเอล combo กันกลายเป็นไอ้นี่ไปเลยว่ะ กลายเป็นเราไล่ฆ่าเขาอยู่อย่างเดียวอะ <laughs> เอาล่ะทุกคนเอาไป พลังแห่ง Black Magician จอมเวทแห่งกาลเวลาจักรพรรดิเวทมนต์ผู้นี้ จอมเวทมนต์ดำไปยังเขาเอ้ยตะกี้ไม่ติดคีไอชามี่มันคีแล้วยังไงอะ เอาไปวิงการเดียนเลดิโอซ่าโอ้โหมามันถึกจริงว่ะ นี่ไงเนื่องจากว่าโนเอล5ดาวก็เลยสวนโอ้โห ใครจะกล้าตีวะเนี่ย อ่ะหมีตีให้15โอ้ยนี่ตีแป๊บเดียว10รอบแล้วนะไวมากอ่ะ ฮะจูเลียส5ดาวอย่างนั้นเหรอมาดิกลัวปะล่ะ อ่ะรีเอ้ยเฮียหมีไม่มีหินว่า อ๋อได้อยู่ โอ้ มาจูเลียสแต่จูเลียส5ดาวก็จริงแต่ว่าเขาไม่มีตัวเร่งครับเราก็ต้องเปิดก่อนแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าการที่เพื่อนๆไม่ทำทีม speed เพื่อนๆพลาดครับเนี่ยยามีก็5ดาวเนี่ย คือมันโหดแต่ว่าถ้ายามิถ้าฝั่งเราเปิดก่อนเราก็ชนะป่ะวะ เอาละพลังอุ้ยเกือบนะโคโน่เขาเหลือแค่ขีดเดียวเอาละพลังแห่งจอมเวทกาลเวลา Black Magician เป็นไงครับเฮ้ย แล้วยังไงเกิดมาทำไม วิงการเดียนเรดิโอไซไงห้าเฮ้ยชิบหายแล้วแม่งไม่ตายว่ะโหมีหน้าใส่โล่พลาดว่ะกูแตกแล้วโอ้ยเหี้ยแม่งได้ turn อีกสวยละสวยละสวยละอย่างนี้สวยละ โอ้โห เชี่ยกูแต๋วแตกเลยนี่เกิดมาใหม่ครับโอ้โห พอทอส buff speed หน่อยลูก โหจูเลียส5ดาวแล้วเนี่ยมันก็จะตึงหน่อยนะ Buff โล่ดีกว่าครับชัวร์กว่า แต่ว่าตะกี้หมีเปิดน่าจะไม่ตายไม่เป็นไร buff อ้าวอ้าวโนเอลนมโตสวน เอาละเจอพลังบอลเกงกิยาโอ้โหมามันแข็งว่ะ ปกติใครโดน ulti ของจูเลียสหมีนี่ตายหมดนะ นี่ไงวิงการเดียน <laughs> สกินี่ไง Black Magician ลูกพลัง
I'm off to a mixer!
เอาไปว่าเป็นการรีวิวให้แล้วกันอันนี้หมีปั่นแค่วันเดียวเองจูเลียส max แล้วเนี่ย หมีไม่มีเพชรแล้ว <laughs> บอกจริงๆนะหมีไม่มีเพชร <laughs> ต้องบอกว่าเปิดเกลือเละหมดแล้วครับไม่เหลืออะไรแล้วนะดูดิ อ่ะมันยังซื้อได้อีกเหรอ ไหนดูดิครับมันมีทีมอะไรบ้างครับตีเดี๋ยวขอดูนึง โหถ้าทีมนี้ชนะล้านเปอร์เซ็นต์เลย อัสตาอย่างนั้นเหรอโอ้ไม่อยากทำเลยพระเอก ไอทีมนี้ยิ่งชนะง่ายเลย โอ้โห5ดาวโนเอลโอ้โห นี่มันสูตรตาเล่นชัดๆเลยนี่หว่าเนี่ย มาขอเจอหน่อยดิ แม่ง5ดาว2ตัวเลยเหรอวะ พูดจริงๆนะต่อให้จูเลียสเกิดมาแต่ถ้าเพื่อนๆตายหมดก็เท่านั้นพูดจริงๆ สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ทีมครับ แต่คืออันนี้หมี test ให้ดูนะเห็นแบบว่า2ดาวแบบไม่มีการ์ดโหด อันนี้แบบ basic ทุกคนเล่นตามได้แน่นอนนะครับ จูเลียสต้องเปิดแรงๆอย่างเดียวว่ะเพื่อน เอาละ buff ถ้าไม่ตายเอาไป จอมเวทมนต์ดำ Black Magician เรียบร้อยเกิดมาครับเกิดมาแล้วไงครับเกิดมาก็จริงๆอันเนี้ยถ้าหมียิงมันไม่ตายเว้ย เฮ้ยถ้าไม่ยิงก็ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวมิโมซ่ามันชุบ ยิงเลยดีกว่าครับวัดใจวิงการเดียนเรดิโอซ่า งั้นแหละแล้วมันจะจูเลียสมันจะไม่ตายแต่ไม่เป็นไรครับแล้วจูเลียสมันก็จะอัดกูตาย หูโนเอลนมโตยแล้วโอ้โหโหโดนเว้ยแพ้แล้วเนี่ย สวยแล้วกูจูเลียสไม่ แย่แล้ว โอ้โหเละครับอย่างงี้ โอ้ยแม่งติด stun ด้วยเสร็จแน่ๆกู จูเลียส เอ้าเฮียมันก็ได้ turn ใหม่ดิ ไอ้เฮียมันเหลือนิดเดียวขอกูเปิดก่อน อ้าวได้ครับมึงเจอกู ยิงธรรมดาก็ตายมันไม่เอา เพื่อความชัวร์บอลเกงกี้ ไป 24,000ได้ turn กลับมาครับ Black Magician ออกไปดิโอ้ยมาไม่ตายเลยเหลือขีดเดียวแย่แล้วตอนนี้แย่ของจริงเลยนะ โอ้โหเจอจูเลียส5ดาวเข้าไป นี่ไงโหยิงที่หมื่นกว่าเกือบตาย รับไปพลัง Black Magician เรียบร้อยครับ
I'm off to a mixer.
เอาเป็นว่ามีรีวิวให้ดูแล้วกันนะว่าทีมไหนควรใช้นะครับรับประกันทีมนี้ตบได้หมดแน่นอนถ้าเราได้เปิดก่อนนะครับ ตะกี้ก็จูเลียส5ดาวก็ตบให้ดูไปแล้วเนาะ ยังไงก็ขอให้คนเล่นเกม Black Clover M อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับเผื่อมีใครคำถามอะไรเกี่ยวกับ PVP ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ